ที่เขาไปร้องเรียนคุณกันจอมพลัง
ค่ะ
คือทางฝั่งผู้เสียหายเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะอันนี้น่าสงสารมากคือน้องพลอยน้องพลอยเองเนี่ยโดนผัวซ้อมตอนที่ตัวเองตั้งท้อง
อืม
แล้วผัวบีบบังคับให้ไปยืนขายตัวนะฮะ
อืม
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดผัวให้เมียท้องไปยืนขายตัวอยู่ริมถนนเพื่อจะเอาเงินมาซื้อยาบ้าโดยเบื้องต้นเลยเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับทางด้านของคุณกันจอมพลังเขาช่วยเหลือน้องพลอยอายุ ยี่สิบห้า ปีโดยวันนี้คุณกันเนี่ยพาน้องพลอยเนี่ยนะฮะไปพบกับทางตำรวจสภ.เมืองอุทัยสภ.อุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ดำเนินคดีกับสามีซึ่งเป็นนักมวยชื่อว่านายพิเชษฐ์ คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกสภาพที่น้องโดนเนี่ย มันจะมีคลิปด้วยขอดูคลิปสักนิดหนึ่งนะฮะที่น้องโดนนักมวยซ้อมนะฮะ
อืม
โดยเหตุการณ์ครั้งนี้ไอ้นักมวยคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเพราะน้องพยายามจะหนีมาแล้ว
ค่ะ
แต่เห็นบอกตามไปจะไปเผาบ้านแม่น้องเลยนะฮะ
ค่ะ
มีภาพเหตุการณ์ตอนที่น้องโดนซ้อม ลองดูภาพหน่อยสิฮะ นี่ นายพิเชษฐ์
นี่ค่ะ
เนี่ยถือขวดน้ำมันด้วยเนี่ย
อืม อ่ะ
มีขวดน้ำมันด้วย
น้ำมัน มาลาที่โต๊ะ
ลาดตู้ลาดตรงน่าจะลาดไปลาดตรงโต๊ะแต่มันแน่นอนเนี่ย
อ๋อแน่นอนเสื้อตัวเดิมเลย
เห็นไหม เนี่ยเนี่ยมันเลยเนี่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 ยลาดแล้วน้ำมันลาดแล้วเนี่ย
เนี่ย อืม
แน่นอนเลยไฟฟ้าลัดวงจร จุดไฟกันจุดไฟกัน
เชะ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 
นั่นไงฟืบไปเลย
ชมครับนี่คือวินาทีที่ไอ้พิเชษนะฮะผัวที่บีบบังคับให้เมียไปยืน
อุ้ยระเบิดกระจกระเบิดเหรอ
อืม
ขายตัวเนี่ยมันแอบเข้าไปหาบ้านแม่ยายแล้วมันไปตามหานะฮะทางด้านของน้องพลอยพอมันไม่เจอน้องพลอยมันเอาน้ำมันราดร้านของแม่ยายแล้วมันก็จุดไฟเผาตามที่คุณผู้ชมเห็นสภาพเลยวันนี้เราเจอกับน้องพลอยเราก็ถามบอกพลอยแล้วพลอยเองเนี่ยเจอมันซ้อมอะไรบ้างคุณผู้ชมครับพลอยเล่าให้ฟังบอกว่าชีวิตเธอเนี่ยต้องยอมรับว่าน่าเห็นใจรู้จักกับไอ้หมอนี่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะตั้งแต่ปีหกสามหลังจากนั้นเนี่ยพอเธอตั้งครรภ์ปั๊บตั้งแต่ท้องที่หนึ่งเธอโดนทางด้านนายพิเชษเนี่ยทำร้ายร่างกายและเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งท้องสองก็โดนตีอีกและสุดท้ายเนี่ยนะฮะฝ่ายหญิงต้องหลบหนีออกมาปรากฏว่าพอผู้หญิงหนีออกมาหลังจากนั้นกันยาหกหกฝ่ายชายออกตามหาและไปเผาบ้านแม่ยายตามในวงจรปิดที่เมื่อกี้เปิดให้คุณผู้ชมดูแล้วมันบีบให้น้องกลับไปอยู่ด้วยพอน้องกลับไปอยู่ด้วยมันจะเล่นยาบ้าวันละสี่เม็ดน้องไม่มีเงินให้มันมันให้น้องไปยืนขายตัวและเมื่อได้เงินมามันจะไปซื้อยาบ้าฟังเสียงน้องพูดถึงเรื่องนี้หน่อยครับ
อืม เขาเขาขาดยาอะไรก็จะโดนตลอดมันจะมีดีแค่ว่าช่วงที่เขาเล่นช่วงที่เขาเล่นนี่คือเขาจะดีเขาจะเข้ามากอดเข้ามาหอมอะไรเงี้ยก็คือปกติเลยแต่เวลาที่เขาขาดนี่คือจะโดนตลอดเพราะโดนตบโดนตีโดนกระทืบที่หัวนี่คือส่วนมากนี่หลักๆคือเขาจะที่หัวเลยไม่รู้เป็นอะไร มันจะกระทืบกระทืบที่หัวแล้วชอบถอดรองเท้าตบหน้าตบหัวไม่รู้เป็นอะไร แล้วก็มีพฤติกรรมที่ว่าตบตีพ่อตัวเองด้วยนะมีตีพ่อตัวเองด้วยหมื่นกว่าบาทเขาบอกอย่างเงี้ยว่าเขาต้องการเอาเงินมาใช้หนี้เขาก็เลยว่ามึงไปขายตัวมาเดี๋ยวนี้เอาเงินมาให้กูกูจะไปใช้หนี้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเขาบังคับเราให้ไปยืมจริงไหมครับพี่
อ๋อจริงๆแล้วเหมือนว่าเดินผ่านเดินผ่านแล้วเขาถามพวกคนที่เดินผ่านเราอะว่าไปนอนกับอีนี่ไหมสองสามร้อยก็เอาอย่างเงี้ย
อืมเขาเป็นคนพูดเองเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะเขาเป็นคนพูดเองเรายืนอุ้มลูกอยู่ลูกอะหกเดือนเอง
อืม
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็มันมีบาดแผลที่ว่าเราโดนเขาต่อยที่หน้าด้วยคือหน้าปูดเลยตอน
คุณผู้ชมดูนะฮะสันดานของไอ้หมอนี่ต้องถือว่าเลวร้ายมากๆถ้าเป็นไปตามที่พลอยบอกปรากฏว่าวันนี้พอเราได้คลิปเนี่ยนะฮะที่ไอ้ตัววิเชษเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันไปเผาบ้านแม่ยายของน้องพลอยเราได้เจอกับแม่ยายนะฮะก็คือคุณเล็กเปิดคลิปเมื่อกี้ที่เผาบ้านขึ้นมาสักนิดหนึ่งคุณเล็กบอกให้เราฟังนะครับบอกว่ามันมาตามหาน้องพลอยเพราะน้องพลอยหนีออกมาหลังจากที่น้องพลอยโดนซ้อมพอปรากฏว่ามันไม่เจอเนี่ยณวันนั้นไม่มีคนอยู่บ้านในช่วงเดือนกันยาปีที่แล้วมันก็เลยแอบเข้ามาวางเพลิงโชคดีก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยมีเพื่อนบ้านมาบอกนะครับว่าบ้านไฟไหม้ตำรวจออกหมายจับแล้วแต่วันนี้ก็ยังจับกุมนายวิเชษไม่ได้มีเสียงแม่ยายนะฮะยายเล็กฮะแฉเรื่องนี้ฮะ
ปกติลูกไม่ค่อยเล่ามารู้มาเล่าก็ตอนที่ว่าทำไมแม่ต้องมาเผาร้านแม่มันเรื่องอะไรกันทะเลาะกัน ถึงได้รู้เรื่องทุกเรื่องอะไม่เคยรู้ลูกจะไม่ค่อยบอกได้แต่พูดคำเดียวว่าไหวก็ไหวนะลูกทนได้ก็ทนถ้าเรามีลูกด้วยกันถ้าไม่
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเราได้คลิปนะฮะเป็นคลิปเสียงของนายวิเชษตอนที่มันขู่แม่ยายบอกว่ามันจะเอามาเผาบ้านแล้วมันเผาจริงๆเดี๋ยวลองเปิดคลิปเสียงขึ้นมาให้ฟังดูสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะสุดท้ายมันมาก่อเหตุจริงๆลองฟังคลิปเสียงดูฮะ
ช่วยบอกกับอีตายโหงเล็กด้วยว่าเลิกมายุ่งกับชีวิตครอบครัวกูสักทีอีทองเล็กอะบอกกับมันด้วยอีเล็กอะ ช่วยส่งคลิปเสียงเนี่ย ที่ฉันส่งให้แกเนี่ยส่งมาให้เล็กด้วย อีเล็กอะอี เล็กอะ เดี๋ยวจะเผาบ้านมาเลยอี เล็ก ถ้ามายุ่งกับชีวิตและครอบครัวอีกวันนี้นะเล็กบอกกับมัน จะไม่เรียกอีเล็กเรียกเล็กทั้งหมดอะ
คุณผู้ชมฮะแล้วมันเผาจริงๆล่าสุดช่องแปดตามไปเจอแม่วิเชษแล้วนะฮะอายุเจ็ดสิบปี เราก็ไปหาแม่ของไอ้วิเชษนี่เหมือนกันนะฮะก็คือยายจองยายจองบอกไอ้วิเชษเป็นคนไม่ทำมาหากินแล้วมันก็ติดยาที่สำคัญเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแม่ประกาศตัดขาดมันตั้งแต่ตอนมันที่ไม่อยู่บ้านแล้วตัดขาดได้ประมาณหนึ่งปีมีเสียงของยายจองนะฮะเป็นแม่ของวิเชษที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้คุณยายบอกว่าไม่ขอรับรู้ด้วยเรื่องที่มันไปซ้อมสะใภ้บีบให้สะใภ้ไปยืนขายตัวแถวปิ่นเกล้าหรือแม้แต่เผาบ้านแม่ยายเพราะยายประกาศตัดขาดว่าไอ้ลูกคนนี้เป็นลูกเกเร
ว่ามันก็เป็นคนที่ว่ามันจะได้เกร่ไม่ทำมาหากิน
อืมไม่ทำมาหากิน
มันก็ต้องมันก็คนดูดมาให้
อืม
มันก็ ไม่ทำกินมันก็เที่ยวเกร่กันไปตอนนั้นก็ ไปอยู่กับ
นี่แหละครับ